ไปทางนี้แหละ
อ้าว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  โอ้บรรยากาศดี
ป้าดาไม่ถ่ายบ่ ถ่ายอยู่
อ่ะวันนี้มากินไก่เลยวันนี้ อ้าวน้ำแล้วน้ำแล้ว
โอ้ยจะกินน้ำอีกนะ มีไหมล่ะ มันมีอยู่บ่ไปวันโคนะ พาไปกินที่เก่าที่เดิม ไปกินที่เก่าที่เดิม ที่เก่าที่เดิม
ไปไปไปอ๋อหิวหิวหิว หิวแล้วหิวแล้ว
แต่ว่าวันนี้มันวิ่งมา
แน่ทักทายทักทายไป อืม
บอกว่า เอาปล่อยวัวมาว่ามันไม่เห็นยาวเลย หนีมาโอ้ยท้องป่องเลยนะย่า อิ่มมากเลย
เหรอ ท้องป่องเลยเหรอ
วันนี้อิ่มมาก
โอ้ได้กินผักบุ้งท้องป่องเลย
ได้กินอิ่มเลยวันนี้
โอ้ยวันนี้ทำไมดูเหมือน
อิ่มมากเลยวันนี้ มันเคยกินแล้วมันเคยกินผักบุ้งตรงนั้นมันก็เดินมาอย่างนี้มันก็เดินไป
อืม
อ้าวเจ้าก็อยากไปส่งบุญเหลือบุญรอดบ่
อ้าว อ้าว
ครับพี่จะไปส่งบ่ ตอนเย็นมันก็จะมามันแห้งแต่
แห้งเนาะ
ก็สดชื่นเลย
อืม
แล้วมันจะใบมันจะหุบเข้า
ไม่ มันโดนแดด
ตอนเย็นมันจะขุบเข้า
โอ้หุบเข้าตอนเช้ามันจะบานใช่ไหม
เป็นแบบ ตอนเช้ามันจะบานออกรับแสงอาทิตย์
โอ้
มันจะเป็นแบบนี้ต้นปอเทือง
พี่เลี้ยง
ฝ้ายบาน
พี่เลี้ยง
ดอกฝ้ายบานสะพัง
ดอกฝ้ายบาน โอ้ย
<laughs> เนาะ
ฝ้ายนี่เฮ็ดหยังฝ้ายนี่
คือฝ้ายนี่คือไปเข็นแล้วก็มาต่ำมาใส่ เป็นนวมผ้าก็ได้เข็นเป็น สายต่ำผ้าก็ได้
โอ้ดูดอกฝ้าย ยามดอกฝ้ายเมืองเลยที่อยู่จำปาดง
เมื่อก่อนพ่อแม่จะพาอิงฝ้ายนี่แหละ เงินถังทองมาแล้ว
อุ้ยหลีกดีกว่าเขาตัวใหญ่เราหลีกดีกว่าเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาสองตัวเราก็สองตัว
มาแล้วอ้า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 วทักทายน้องเงินถังทอง
<laughs>
อ้าววิ่งเข้าแล้ว ไม่สู้แล้ว วิ่งเข้าบ้านแล้ว
เป็นไง
มากินน้ำกินหญ้า
เป็นไงเป็นไง เป็นไง เจอ
เอาไม่กิน
<laughs> เป็นไง เป็นไง
เข้าบ้านเลย
มามา มา
ไปให้กินเลยนะ ลูกยังไม่กินอ้าว
<laughs>
แม่สีห้องมันนี่
นี่
ไปสี
<laughs>
กระดาษทาสีหมาด้วย
<laughs> อย่าดู อย่า
ไปไป มาทางเงิน ไปวิ่งตาม อ๋อค่อยวิ่งก็ได้ค่อยไม่ให้อุ้มเลยนี่ค่อยวิ่งก็ได้มาแล้ว มา
ไป มันไม่ค่อยไปหรอก อ่ะมันไม่ค่อยไปหรอก
ไม่ค่อยไป
อ่ะไป
เดี๋ยวมันไป เนอะ
ดูเขามองตาม
เข้าไปเลย
ได้เวลาเข้าคอกแล้ว นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะสวก็ นะตอนเช้าเอาวัวออก นะตอนเย็นก็เอาวัวเข้า
ไปยับไปอีก เดินไปอีกตอนเช้าก็จะเข้าตอนเย็นก็จะออก
นะ
เดินไปอีกแม่
เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยด้านใน นะ พื้นที่
ตอนนี้กันประดาแล้วแม่ประดาออกมาแล้ว
<laughs> กันประดาแล้ว ไม่ต้องออกมาเด้ออยู่นั่นแหละ
กิน
อ้าวกิน
หามาให้กินเป็น
กิน
เอ
กล่อง
บุฟเฟ่
้ยบุฟเฟ่อีกแล้ว
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่บุฟเฟ่
โอ้ย หลอดไฟก็สี่มุมเลย ลมหนาวแล้วเด้อ FC ลมหนาวเย็นคืนนี้
ความหนาวแล้ว
อ้าวดึงออกไปไล่แมลงมันก็เลยหด
ดึงออกแล้ว
นะกินอยู่ แล้วก็ถอนมาให้ตอนเย็น
เอากินไปกินไป
ก็ดาวไปเอาเถอะ
บอก นะ เนี่ยค่ะยามเย็นนะคะรับขอบฟ้าแล้วนะคะ นะเดี๋ยวก็จะมืดค่ำแล้ว พอหน้าหนาวจะมืดเร็วมากๆเลยนะคะ FC อ่ะจะกินหน่อไม้
เออได้หน่อไม้เผาอันโดนนี้ ว่า จะเอาไปช่วยว่า
แสงตะลำรับฟ้า สีทองสวยงาม ใกล้จะรับขอบฟ้าแล้ว FC โอ้ แสงสีสวยมากเลยนะคะดูนะ ป๊าดสวยๆงามๆ โอ้สีทอง สีทองเหลืองอลามเลย นะ เดี๋ยวพอตะวันรับขอบฟ้าเสร็จเราก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะทุกคน นะจะเริ่มมืดแล้วนะคะ นะวันนี้ก็ป้าก็เดินทางกลับมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหน นะก็คอยเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอฝาก FC ทุกท่านนะคะเยี่ยมชมคลิปนี้ด้วยนะคะ